ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมาหลายฉบับ ฉบับปี 2540 นี่เราเรียกว่าฉบับประชาชน ฉบับปี 2550 เนี่ยเราเรียกว่าฉบับประชามติ แต่ร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังจัดทำอยู่นี้ เป็นร่างรัฐธรรมนูญที่จัดทำขึ้นภายหลังการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศในทุกด้าน จึงขออนุญาตเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูป รัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปนี่มีเจตนารมณ์ทั้งสิ้น 4 ประการจาก 315 มาตราในร่างแรก เจตนารมณ์ข้อที่ 1 คือสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ ข้อที่ 2 คือทำให้การเมืองใสสะอาดและสมดุล ข้อที่ 3 คือหนุนสังคมที่เป็นธรรม และข้อที่ 4 คือนำสังคมนำชาติสู่สันติสุข ท่านผู้ชมคงทราบดีนะครับว่า บ้านเมืองเราในอดีต ผ่านความขัดแย้งมามากมาย มีผู้ประเมินว่าใน 8 ปีนั้นมีการประท้วงแบบพักค้างอ้างแรมกันถึง 2 ปีเป็น 1 ใน 4 มีการเสียชีวิตไป 130 กว่าคน บาดเจ็บกันไป 1,300 กว่าคน มีผู้ประเมินความเสียหายว่าความเสียหายเกือบ 8-9 ปีนี้ 2 ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดขึ้น ก็คือการสร้างความปรองดอง เจตนารมณ์ข้อสุดท้ายนำชาติสู่สันติสุข จึงต้องทำสิ่งนี้ครับ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องแก้ปัญหาในอดีตเรื่องการเมือง ซึ่งอาจจะไม่ได้รับความเชื่อถือในเรื่องความโปร่งใส ความใสสะอาด แล้วก็มีปัญหาเรื่องความสมดุลที่ก่อให้เกิดระบบเผด็จการในรัฐสภาได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้การเมืองใสสะอาดและสมดุลนี่ทั้งสองประการนี้เป็นการเหลียวหลังไปแลข้างหลัง แต่ว่าเราก็ต้องสร้างอนาคตให้ลูกหลานด้วย เจตนารมณ์อีก2ข้อคือสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ เพื่อจะให้มีความสมดุลกับการเมืองภาคนักการเมือง จึงเป็นการสร้างอนาคตให้กับลูกหลานไทย นอกจากนั้นเราต้องมีการปฏิรูปประเทศหลายด้านตามเสียงเรียกร้อง ที่มีการตั้งสภาปฏิรูปขึ้นมา และมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปด้านต่างๆ จึงมีภาค 4 ว่าด้วยการปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง ภาค 4 จึงเป็นรัฐธรรมนูญที่มีลักษณะเฉพาะของประเทศไทยไม่มีประเทศอื่นนะครับ ภาค 4 ที่ว่าด้วยการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองนี้ รัฐธรรมนูญเขียนให้สิ้นผลไปเมื่อครบ 5 ปี เว้นแต่ว่าคณะรัฐมนตรีรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งหรือประชาชน 50,000 คน ขอให้ประชาชนออกเสียงเป็นประชามติก็ขยายได้ไม่เกิน 5 ปี โดยสรุปเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 315 มาตราที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนำเสนอสภาปฏิรูปแห่งชาติไป ในระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 อภิปรายกัน 7 วัน 6 คืนนั้น มีเจตนารมณ์อีกครั้งนะครับ สร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ทำการเมืองให้ใสสะอาดและสมดุล หนุนสังคมที่เป็นธรรม นำชาติสู่สันติสุข ก็ผมจะขออนุญาตใช้เวลาท่านผู้ชมที่เคารพทางบ้านนำเสนอเจตนารมณ์แต่ละข้อเป็นลำดับไป การสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่นั้น ประการที่หนึ่งก็คือว่าต้องเปลี่ยนราษฎร ซึ่งหมายถึงผู้ตาม ตามใครครับ ตามผู้ปกครองซึ่งเป็นนักการเมือง ความสำคัญอยู่ตรงที่ตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมา ผู้นำการเมืองเป็นผู้ปกครอง เข้ามาใช้อำนาจแทนราษฎร ราษฎรจะใช้อำนาจของตัวเองเพียง1 นาทีตอนหย่อนบัตรเลือกตั้ง แล้วก็กลับไปนั่งรอจนกระทั่งมีการเลือกตั้งใหม่ ในระบบที่ร่างรัฐธรรมนูญนี้พยายามจะทำก็คือว่าต้องการเปลี่ยนราษฎรให้เป็นพลเมือง พลเมืองนั้นแปลว่าประชาชนคนไทยซึ่งมีสัญชาติไทย และมีความเข้มแข็ง มีความแข็งขัน มุ่งมั่นและเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง เพราะฉะนั้นพลเมืองที่มีสัญชาติไทยนั้นจะต้องมีลักษณะสำคัญอยู่2ประการครับ คือมีสำนึกของพลเมืองดี และมีพฤติกรรมที่เป็นพลเมืองดี สำนึกที่เป็นพลเมืองดีนั้น รัฐธรรมนูญประสงค์ที่จะให้ประการที่1 พลเมืองทุกคนมีความรับผิดชอบในตัวเอง รู้หน้าที่ของตัวเองปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมา เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น รักสิทธิ์ของตัวเอง รับฟังคนอื่น ยอมรับในความหลากหลาย ใฝ่สันติและไม่ใช้ความรุนแรง นี่คือ จิตสำนึกที่เป็นพลเมืองอันเป็นความรับผิดชอบส่วนตัว แต่จิตสำนึกอีกด้านหนึ่งพลเมืองจะต้องมีจิตสำนึกสาธารณะที่เรียกว่าจิตสาธารณะ คือเห็นเรื่องบ้านเมืองเป็นเรื่องของตัว ไม่ใช่สนใจเฉพาะเรื่องการทำมาหากินของตัวแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นบริหารบ้านเมืองไปตามใจชอบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นราษฎร พลเมือง มาจากคำว่าพละที่แปลว่ากำลัง กับคำว่าเมือง เพราะฉะนั้นพลเมืองที่จะเป็นกำลังสำคัญของเมืองจึงต้องมีจิต ที่เห็นกิจการสาธารณะของบ้านเมืองของชุมชนของโรงเรียนของสังคมที่ตัวอยู่เป็นเรื่องของตัว จะต้องเข้ามาช่วยกันขมีขมัน เมื่อราษฎรเป็นพลเมืองอย่างนี้ รัฐก็ต้องสร้าง เพราะว่าความเป็นพลเมืองไม่ได้เกิดขึ้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงต้องการให้รัฐสร้างความเป็นพลเมืองร่วมกับ สถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆ เมื่อเกิดความเป็นพลเมืองขึ้นแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ ให้สิทธิพลเมืองเพิ่มขึ้นเป็นอันมาก มีสิทธิมนุษยชน สำหรับมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในสังคมไทย เป็นสิทธิพื้นฐานของความเป็นคนเช่น สิทธิในชีวิตในร่างกาย ในการนับถือศาสนา ที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนนี้ คนจะเป็นสัญชาติไทยหรือไม่ก็ได้ เราจึงเรียกสิทธินี้ว่าสิทธิมนุษยชน แต่ถ้าเป็นสิทธิพลเมือง ก็คือต้องเป็นคนสัญชาติไทยเท่านั้น แล้วก็ต้องมี สิทธิทางเศรษฐกิจสังคม เช่น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้รัฐจัดการศึกษาให้ประชาชน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย 15 ปี ให้ประชาชนมีสิทธิ์ในครอบครัวที่เป็นปึกแผ่นและเป็นสุข มีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัย ที่เหมาะสม มารดาต้องได้รับความคุ้มครอง ทั้งก่อนคลอดและหลังคลอด แล้วดูแลสิทธิ์ของพลเมืองอีกหลายอย่าง เช่นเป็นต้นว่า ต้องการที่จะให้คนยากไร้ สามารถมีทนายความที่มีความสามารถได้ กำหนดไว้ในหมวดปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ให้จัดตั้งกองทุนขึ้นมา ช่วย เหลือทางกฎหมายแก่คนที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้น้อย นี่เป็นการเพิ่มสิทธิ์ นอกจากนั้นก็มีการเพิ่ม เสรีภาพให้พลเมืองขึ้น ตามขึ้นมาด้วย และท้ายที่สุดเพิ่มส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมืองและการตรวจสอบ เช่นในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จะกำหนดให้ประชาชนสามารถจัดลำดับในบัญชีรายชื่อ ของผู้เลือกตั้งที่เรียกว่าระบบบัญชีแบบเปิดแทนที่จะให้พรรคการเมืองเป็นคนจัด ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้ พลเมืองสามารถลงคะแนนเสียงถอดถอนนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี สสหรือสวที่ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง และสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ชี้ขาดชี้มูลว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง คนที่จะถอดถอนหรือตัดสิทธิดำรงตำแหน่งได้ก็คือการลงคะแนนเสียงของพลเมืองเป็นต้น เพราะฉะนั้นส่วนร่วมของพลเมืองก็ดี สิทธิเสรีภาพของพลเมืองก็ดี จึงเป็นรายละเอียดที่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้กำหนดขึ้น ผมขอเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้กรุณาติดต่อขอเอกสารมาที่ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทำหน้าที่เป็น สำนักงานเลขาธิการของ สภาปฏิรูปแห่งชาติและของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ รายละเอียดเหล่านี้จะปรากฏอยู่ใน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรก ซึ่งจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ต่อไป และจะนำเสนอต่อสภาปฏิรูปแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 23 กรกฎาคมครับ